กราบสวัสดีเพื่อนเลิฟสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเซียนเป็ดกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีนัดหวยลาวกันอีกเช่นเคย จริงๆจะมาลงแนวทางให้ตั้งแต่เมื่อวานนะเพื่อนๆแต่เซียนเป็ดติดแข่งบอลเดินสายนะเพื่อนๆเมื่อวานก็เลยไม่ได้มาลง แนวทางกันให้นะวันนี้ก็ยังทันกันอยู่นะเพื่อนๆ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูตัวเลขก็ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเซียนเป็ดกันด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ โอเคมา เข้ามาดูตัวเลขกันเลยนะเพื่อนๆวันนี้จะมีเลขอะไรกันบ้าง บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์อีกแล้วเพื่อนๆมาดูกันเลยว่ามีเลขอะไรกันบ้าง นี่แน่ มีเลข0 2 5 7และก็9นะเพื่อนๆที่บอกว่าเซอร์ไพรส์ก็คือเซอร์ไพรส์เลข0นี่แหละเพื่อนๆ โอ้ ก่อนหน้านี้ 3-4 งวดติดๆแล้วนะเพื่อนๆที่0มาเว้นงวดที่ผ่านมา ที่0ไม่ได้มานะเพื่อนๆแต่เซียนเป็ดก็ยังงงนะว่าในสูตรมันมาได้ยังไงเลข0เนี่ย พางงจริงๆเลข0มาได้ไงอีกแต่ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะเพื่อนๆลองดูกันได้ แต่ส่วนตัวเซียนเป็ดชอบงวดนี้ชอบ2กับ5นะเพื่อนๆ2 5แล้วก็9คิดว่า9น่าจะยังอยู่นะเพื่อนๆ แต่เลข0ไม่แน่นะตามสูตรมันอาจจะสอดแทรกเข้ามา อาจจะมาเป็น2ตัวล่างก็ได้นะเพื่อนๆอาจจะมีสิทธิ์กันอยู่นะ โอเคก็ตามนี้เลยนะเพื่อนๆเลขที่ให้มาแล้วก็มาดูจับคู่2กันนะเพื่อนๆจับคู่2วันนี้ก็0 2 0 5 0 7 0 9 2 5 2 7 2 9 5 7 5 9แล้วก็90นะเพื่อนๆสวยๆทั้งนั้นนะเพื่อนๆลองจับจองกันดู โอเค แล้วก็ จับคู่3นะเพื่อนๆ0 2 5 0 2 7 0 2 9 2 5 7 2 5 9 5 7 9แล้วก็590 790 792แล้วก็902นะครับเพื่อนๆลองดูใครชอบตัวไหน หรือมีตัวเลขในใจที่ไม่ตรงกับที่เซียนเป็ดเอามาลงให้ก็เอามาคอมเมนต์ บอกเพื่อนๆเป็นแนวทางเพิ่มเติมกันได้นะครับเพื่อนๆก็วันนี้เซียนเป็ดก็มีไว้แค่นี้แหละก็ก่อนจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะจ๊ะถูกหวยลาวงวดนี้กันทุกคนเลยนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วพบกันใหม่ คลิป หน้านะหวังว่าเซียนเป็ดจะได้มาโม้กันอีกนะเพื่อนๆโอเคเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆ